สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวแอมบ้านนาชาแนลจ้า สาวแอมบ่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วมื้อนี้สาวแอมพาพี่น้องมาทำก้อยเห็ดหูหนูกันกินกันจ้า ไปเบิ่งส่วนผสมกันเลยจ้า นี่ก็สาวแอมก็จะลงมือทำก้อยเห็ดหูหนูกันแล้วนะจ้าพี่น้อง มาทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนำเห็ดหูหนูที่ต้มสุกแล้วมาลงก่อนจ้า ทีนี้ก็นำหอมแดงกับพริกสดหั่นจ้า ตามด้วยพริกป่นจ้า ผงชูรสจ้า เห็นสาวแอมใส่หลายก็อย่าว่าเด้อจ้าพี่น้อง ของแซ่บจ้าพี่น้องจ้า ใส่น้ำปลาลงไปจ้าพี่น้อง ตามด้วยน้ำมะนาวจ้าพี่น้อง อันนี้น้ำปลาร้าที่สาวแอมปรุงไว้แล้วเด้อจ้า น้ำปลาร้าสูตรสาวแอมจ้า ตามด้วยข้าวคั่วจ้า พอคลุกเคล้าแล้วแล้วก็ชิมเด้อจ้าพี่น้องชิมรสตามรสที่ชอบจ้า นี่สาวแอมก็ขอ เอาปลาร้าที่สาวแอมเหลือนิดหนึ่งมาใส่ให้เบิดเลยจ้าเพราะว่ามันพอดีแล้วสาวแอมก็กะบ่อยากใส่หลายให้มันเค็มจ้า แต่อันนี้ก็พอดีจ้าพอดีเบิดเลยจ้าปลาร้า ทีนี้ก็ตามด้วยต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งสะระแหน่จ้า ใส่ต้นหอมเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เล็กน้อยจ้า ทีนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ก้อยเห็ดหูหนูของสาวแอมจ้า ทีนี้สาวแอมก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง สาวแอมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ และก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวแอมนำเด้อจ้า รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามสาวแอมบ้านนาชาแนลเด้อจ้า ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้สาวแอมทำคลิปใหม่เด้อจ้ามื้อนี้สาวแอมก็มีนึ่งไข่ใส่มดแดงใส่ผักชีลาวจ้า แต่สาวแอมไม่ได้นำสูตรลงมาฝากพี่น้องจ้า เดี๋ยวคราวหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ที่นี่ก็สาวแอมก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า